กล่องเล็กกล่องใหญ่สั่งได้ค่ะ
หกสิบบาทจ้า สี่ร้อยสี่สิบ
มันก็ถือใบโอนไปใบหนึ่ง
ชื่อเบลด้วย
บ้าบินไหมคะ
ห้องกระจกอะ
ใช่
บอกว่ามาหาคุณเบล
จ้ะบอกคุณเบลสั่ง
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ก็ใส่ครั้งแรกไม่ให้มันหนักนะครับให้มันกรอบ มันแบบมันจะไม่เลียนแบบเนาะ
ให้มันเกาะพิมพ์ก่อนนะคะ
เกาะพิมพ์ก่อน เราต้องลองผิดลองถูกไปตั้งนานแล้วนะ <laughs> กว่าจะรู้วิธี
ใช่ค่ะกว่าจะได้
กว่าจะได้นะ นี่ก็ประมาณสิบเซนถึงสิบเซนนะ
บ้าบินไหมคะ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ
กล่องเล็กกล่องใหญ่ดีพี่ อันนี้หกสิบบาท ทานไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้เวฟทานได้นะคะ ไม่แข็งรสชาติไม่เปลี่ยน อยู่ในตู้เย็นอยู่ได้ห้าหกวันเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่สวัสดีครับเราจะเด็ดกินให้อ้วนตายวันนี้เรามาอยู่ที่เซฟวัน
ใช่
มาเจอนี่โอ้โหอยากกินนานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นแฟรนไชส์หรือเปล่า
ไม่ค่ะ เป็น
แฟรนไชส์ค่ะ
ไม่ได้ขายแฟนเป็นร้าน ร้านแรกในเซฟวันค่ะบ้าน
อ๋อเป็นร้านแรกในเซฟวันด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลงเพจโคราชด้วยนะพี่
โอ้โห อ๋ออยู่ลงเพจในโคราชด้วย
ลง วิก
ใช่ค่ะวี
วิโคราช
อืม
โคราช
อืม
ใช่
โอ้โหนี่เดี๋ยวสงสัยต้องอยู่อยู่นานหน่อยเพราะว่ามันหอมมาก
ร้านหนูติดห้าสิบล้านหนึ่งในห้าสิบล้านด้วยนะ
ในโคราชด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะ ในประเทศค่ะ
ในประเทศเลยเหรอโอ้ไม่น่ามีคาร์พอแคปไหมนี่ด้วย
ใช่
โอ้ยตอนนี้ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ยใกล้สุกแล้วยังครับเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะประมาณสักห้านาที
อ๋อเดี๋ยวรอลงมาอ๋อห้านาที จริงๆแล้วมันทำได้สองด้านเลยใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่าช่วงนี้ลูกค้าน้อยเราก็เลยทำด้านเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
หรือว่าเราจะขยับไปเรื่อยทางนู้น
แล้วตอนนี้ก็จะทำแล้วค่ะ เพราะว่ามีออเดอร์มาห้าสิบ
อ๋อ
สิบเจ็ดกล่อง
เจ็ดกล่อง ออเดอร์มาเรื่อยๆค่ะคุณ
คือแผ่นหนึ่งเนี่ยมันได้หนึ่งกล่องนั้นพอดีป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะหนึ่งแผ่น
หกสิบบาท
เออหนึ่งแผ่น
ถ้าครึ่งถ้าครึ่งก็นี่
อ๋อก็คือแผ่นละหกสิบอ๋อ
ใช่ค่ะแผ่นละหกสิบ
แผ่นหนึ่งหกสิบบาท
อันนี้ครึ่งแผ่นใช่ค่ะ
ครึ่งแผ่นอ๋อมีครึ่งแผ่นกับเต็มแผ่นนี่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เขามีมีนี่
หนูให้ชิมค่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวผมซื้อเลย <laughs> เดี๋ยวดูทำตอนทำที่เอามะพร้าวลงนี่แหละอยากเห็น
ค่ะพี่
สักครู่หนึ่งพี่เดี๋ยวรอเตาร้อนก่อน
จ้ะไม่เป็นไรครับผมไม่รีบมาวันไหน ดวงดีแล้วมาเจออยู่หัวมุมได้
หนูเปิดอยู่สองร้านนะคะ
มันไม่ อ๋ออยู่ใน
เส้นหน้ามหาราชอีกร้านหนึ่ง
อ๋อมหาราชอีกอีกร้านหนึ่งอ๋อ
จะเป็นช่วงกลางวัน
นี่
มาบินสั่งได้นะคะลูกค้าแวะดูก่อนนะคะ
อ๋อนี่เริ่มตัดละ
ค่ะ
มาบินไหมคะร้อนๆเลยค่ะ
ครึ่งแผ่นสามสิบ
ใช่ค่ะ
เต็มแผ่นหกสิบ
ลูกค้าแวะดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
มาบินไหมคะ
สีมันออกม่วงๆเพราะเป็นมันม่วงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อน
อ๋อข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อน
ใช่ค่ะ
แวะดูก่อนค่ะลูกค้าสั่งได้จ้า
เออ มีรสเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าอ๋อมีรสเดียวเลย
ใช่ค่ะรสเดียว
ข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนนะ
ของเรามันอยู่ที่ว่าถ้าเย็นแล้วก็ไม่แข็งค่ะ
อ๋อเย็นแต่จะไม่แข็ง
ใช่ค่ะ
จะนุ่มๆหนึบๆนี่
ใช่ ดูมะพร้าวนะคะ แน่นๆค่ะ
แน่นๆเลยเนาะร้อนๆแน่นๆ
มาบินสั่งได้นะคะ
สามสิบหกสิบนะโอ้โห
แวะดูก่อนค่ะลูกค้าร้อนๆเลยจ้า
บ้าบิ่นเดี๋ยวนี้เขาก็พัฒนาเนาะสมัยก่อนเขาเป็นก้อนเล็กๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบชิ้นใหญ่
อันนี้เราไว้ข้ามวันข้ามคืนได้เลยนะคะเนี่ย
ๆได้เลยอยากกินนึกถ้าเราเวฟมันจะแข็งไหม
ใช่ ไม่แข็งค่ะ
อ่า
อยู่ถ้าอยู่นอกตู้เย็นอยู่ถึงพรุ่งนี้เย็น ถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้ห้าหกวันเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวห้าหกวันเลย
ถ้าเอาออกมาเวฟทานไม่แข็ง
โอ้สามคนช่วยเลยนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห อะไรจะปานนั้น สามสิบหกสิบตอนนี้มีเมนูมาห้าสิบกล่องเลยเหรอ
อ่าสิบเจ็ดค่ะ
อ่า
อืมสิบเจ็ดกล่องเอาละ สนุกแล้วแม่ค้า
<laughs>
ของพวกนี้ทำสั่งล่วงหน้าก็ไม่ได้ด้วย อ๋อเนี่ย
ปีใหม่แอร์ ซื้อไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ
อ๋อ อันนี้คือ ครึ่งกล่องอ่าสามสิบ
ใช่ค่ะ
โดยจะเป็นแบบกล่องใสกับกล่องขาวนะก็แล้วแต่ อ๋อดูดิ ถ้าเป็นผมมันสลับไปสลับมาก็จะได้แต่ละชิ้นนี่หกหมดละป่านนี้
ไม่ติดแล้ว จับแชร์เลย
นี่ดู เขาทำงานกันฮะเป็นเครื่องจักรเลย
อันนั้นพี่เปิดเตาแล้วนะ
เปิดเลยแล้วมันจับแชร์อยู่สักที
จับไปแล้ว
ไม่ร้อน
วันนี้ถือว่าดีเนาะได้อยู่หัวมุม
ค่ะ
หรืออยู่ตรงนี้ประจำ
ไม่ค่ะมันเป็นล็อกเวียนค่ะ
อ๋อล็อกเวียนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่
บ้าบินสั่งได้นะคะลูกค้าแวะดูก่อนนะคะ
ส่วนมากหนูจะอยู่โซนนู้น
อ๋อส่วนมากจะอยู่โซนนู้นแต่วันนี้จับได้อยู่โซนนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยเจอแดดตั้งแต่หัวค่ำ
ใช่
ของคุณเบลนะคะ
เดี๋ยวไหนโอ้หายไปนานเลยเนาะ
เอาไปส่งหน้าสำนักงานเขาบอกว่าของ ของคุณเบล สี่หกแปด
บ้าบินสั่งได้จ้า
ตอนนี้คนนั้นก็เขาเรียกว่าเก็บข้าวกล่องนะส่วนที่เหลือนี่กำลังจะเอาลงใหม่ เราอยู่ที่ขนมบ้าบิ่นยายแป้นนะ สามคนนี้คงไม่มีใครเป็นยายแป้นหรอกเนาะ
เจ๊แป้นอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านยายแป้นอยู่บ้าน
แปดสิบกว่าแล้ว
แปดสิบกว่าโอ้แข็งแรงมากเลย
ให้ไปสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ตอนนี้กำลังนับกล่อง
ก็เทไปแนวมา